ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นจงอางครั่งสอดแจงค่ะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเฮาสิพาไปเลาะบ้านพักนะคะ เอ่อสิไปซ้อมเนาะพี่น้องเนาะ ในระหว่างนั่นเพราะฉะนั้นแล้วก็สิไปเบิ่ง กันเลยนะคะว่า ประชากรเฮ็ดอิหยังอยู่
อ๋อ สวัสดีครับ
พระเอกน้อยค่ะนี่พระเอกน้อย
ให้จงให้จง
อันนี้นางเอกใหญ่ค่ะ
ค่ะ
นางเอกใหญ่รุ่นบุกเบิกค่ะ
สมจง
นางเอกรุ่นบุกเบิกค่ะ
บ่ายสองก็สิเสียบผลแล้วค่ะ
นางเอกสาวสมจงติ นี่บัดนี้มาเบิ่งอั่นเมียท่านอภิมหามหึมาอบตอปพลสห
พ่อไป
กกตกำนันแพเฮ็ดอิหยังนี่บัดนี้
มีกระทง
เฮ็ดกระทงกระทงอิหยังคือสิเป็นจั่งซี้เอ้า
ท้องหนางัว
กระทงนาง
ฮึธงอิหยังคือเป็นจั่งซี้อันนี้มันพานไหว้ครูตั่วนี่
กระสีเฮ็ดผ่านไหวคู่ ไปไหวคู่
อย่าว่าจะเอาใส่อันนี้
ไม่ยังไม่ตัด
ทำไมไม่เอาใส่อันนี้แล้วให้ลอยไปเหมือนดอกบัวนี่
มันยาก
ป๊าดแม่ศรีเรือนเลาสิเฮ็ดกระทงไปลอยเนาะ ผู้นี้นี่สมควรลอยกระทงอยู่ แต่ผู้นั้นสมควรลอยอังคารนั่นผู้อยู่เทิงอู่น่ะตายติจะบ่มาเฮ็ดช่วยเขา
มันสิเฮ็ดเป็นบัดนี่
พับใบตองซื่อๆนี่แหม
ว่าเฮ็ดบ่เป็นแล้ว
มันไม่หนาเกินไปเหรอ ฮะ
ไม่หรอก ตะปู
มันจะลอยไหมล่ะ
ลอย ยังไม่ได้ไปซื้อโฟมมาอีกเลย
เอาอันนี้ไงต่อกันนี่ไง ปาดแล้วก็ต่อกันไง
อีกประมาณนี้หนึ่ง
อ๋อ
วงกลมเท่านี้
ฉันโอ้ฉันบอกให้เอากะละมัง แล้วก็เอาปืนกาวยิง
เป็น
เอากะละมังแหมมันค่อยไม่จมแล้วก็เอาปืนกาวยิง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 
กะละมัง
คุณพี่น้อง โพดโพอัศจรรย์แล้ว เฮ็ดอิหยังอีกบัดนี้เขียนป้ายอีกแล้ว ชุมแพพาเหล็กไหลบ่
เฮ็ดลำบาก
ฮะ
เฮ็ดลำ
ชุมแพเพชรลำบาก เออเอา ท่านอภิมหามหึมาอบตอปพลสหกกต
พ่อบ่นอบัดนี่
เขียนตายยังไงแถว
พ่อพ่อ
เมื่อเราสิเขียนป้ายว่าอิหยังพี่น้อง โอ้ตัวหยังนั่น
พ่อพัน
<laughs> พ่อพันธุ์หยังคือเป็นจั่งซั้น
เด้
ว่าแม่นขอไข่ โอ้ย พ่อพันธุ์หยังว่าแม่นขอไข่พี่น้องเอ้ย เพชรหยังบัดนี้ โอ้เพชรลำบากบ่ เปลี่ยนชื่อคณะแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เอาสองคณะดิ
โอ้โอ้เอาป๊าดแยกเป็นสองคณะปานนั้นติ
ว้าย
ป๊าด
ทุนหนาเนาะ
ทุนหนามีศักยภาพเพียงพอ
แมน
บุคลากรล้นหลาม ก็เลยได้เปลี่ยน เป็นสองคณะปานนั้น
แมน
โอ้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 ยอมยอมยอมอัศจรรย์ ยอมรับเลยค่ะ สาวจงอางนี่ในฐานะที่เป็นบอสหญิงนี่อื้อสู้บ่ได้เลยค่ะ
บ่รถ
แพ้พ่ายอย่างตายราบคาบ
บากข้อคุ้ยหรือก่อไก่
ฮะ
บากข้อคุ้ยดีป่ะ นี่ก่อไก่ องค์บาก
เขียนแหมมันทั้งสองตัวนั่นน่ะทั้งกอไก่ทั้งคอควายนั่นแหมบัดนี้ก็ใส่คอควายอีกบัดนี้คันเขาถามว่ามันเป็นเอ้า
บ่เป็นมงคล
เออมันเป็นหยัง เออ ก็ถามว่าคันเขาถามว่าเอ้า บาคือเขียนจั่งซั้นเอ้า สะกดบ่ถูกเรียน เรียนรู้พจนานุกรมน้อย
นิดหน่อยติ
เออเรียนน้อยก็เลยก็เลยเฮ็ดให้ตัวเลือกแฟนคลับว่า อันใดมันถูกต้องระหว่างคอควายกับกอไก่นี่ว่าซั้น
ให้เรียกเอารถติ ให้เรียกเอาเลยเห็นบ่
เลือกเอาเลย คณะเพชรลำบากพี่น้อง
แต่เพชรลำเพิ่นเขายังมีนั่นดิ
โอ้คณะเพชรลำเพลินก็มีอันนี้สิไปแข่งเพชรลำบาก
แม่น
โอ้ย โอ้เสียงวิหคโอ้เดี๋ยว สาวจงอาจสิไปแยกตั้งเป็นเสียงวีเจ็ดอยู่ดอกบัดนี้
เงี้ยมาเลย พักในตาคุณหน่อยวะ วันแล้ว พักในตาคุณหน่อย
ลำบาก
โอ้ยหนาว
บัดนี้อันนี้จงไว้เฮ็ดหยังนี่
ล้างไปหอแล้ว
ใส่ดาวทำไมเออใส่เพชรแหมใส่รูปเพชรรูปเพชร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออใส่รูปเพชร
ไอ้ยี่ต่างพยาบาลอ่ะพลาสติก
โอ้ยท่านอภิมหึมามหาอบตอปพลสหกกต
ไล่สดบ่นี่
บ่ถ่ายคลิป สิพาพี่น้องไปเบิ่งช่วงอั่น บ่รู้ว่าลูกๆมาท่าซ้อมไป แต่ว่ามาเห็นท่านอภิมหากำลังขึ้นป้ายอยู่เนาะค่ะ คณะ
ลูกเพชรเฮ็ดแบบไรฮะ
ฮะ
เฮ็ดแบบไหนวะ
อิหยัง
ลูกเพชร
ฮะ
เฮ็ดแบบไหนวะ
เอ้ารูปเพชรก็เขียนสามเหลี่ยมแหมสามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมแหม
พี่เป็นพี่พี่เป็นสิ
สามเหลี่ยมแหม
เอาเดือดแล้ว
เออนั่นล่ะ
ไปเปื่อยใช่ไหม
โอ๊ย
เฮ็ดได้เนาะ เห็นบ่
มันสิเป็นอมยิ้มเด้นั่นเอา
เอา
แหลม
บอมแหลมไหม
บอแมนคางหมูเด้อแหลม
โอ้ยอันนั้น <laughs> เป็น
ไอติมตัวเลย
อันนั้นมันไอติมแล้วนะ
ดิ
โอ
แบบ้เพชรไปตัว
ย เขาหัวแหลมขึ้นไปพุ่นแหม่
เอียง
แหลมขึ้นไปพุ่นแหม่
สามเหลี่ยมไหม
ที่ตัว
สี่เหลี่ยมไหม
แม่นว่ายาย
สามเหลี่ยมอยู่
รูปเพชรแบบนี้ปะ รูปเพชร
มาเบิ่งหมดแล้วเฮ็ดเพชรอิหยังว่าไอติมหางเสือ
แม่นปะ ก็แบบนี้แหละ ถามเขาอย่างเขาเรียนมาคณะศิลปกรรมศาสตร์
เออ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ การสร้างคุณ
เออเดา
มอซ้อคุณแม่ภาษามอขอนมาเถียงกัน
เดาเอ้ยเดาลายไปเดาลายไปเนาะ
เขาเรียนจบมอซ้อผมเจ้าของจบมอขอจะมา
เอาเขียนมานี่เอา
ผมไฟได้ไอ้ไอ้ของนายกนำ
เออเอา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 
เงินอบต
แล้วก็
ได้
รอบอโลโก้มันรอบอ
รอบ่เป็นหยังลำบาก
ลำบาก
โอ้ กูเมื่อย
เอาเสียมตาลนี่เรื่องของ
เอาเบิ่งพี่น้องมันลุ้นว่ามันสิเป็นเพชรหรือสิเป็นไอติมหางเสือค่ะ ข้อยว่ามันสิเป็นไอติมหางเสือพุ่นล่ะไปเอา
แบนแบนมันคือไปนะครับไปไปไปคือวะ เพชร เพชรเพชรเพชรเป็นสันวะ สสั่งก็ยืนหนาแล้ว
แงกลงไปหั่นไปหั่น
เฮ้ย
นี่แหม่
นี่บ่
เออโอ้ยอย่าไปบักหลายปานนั้นมันเป็นไอติมหางเสือ
แย่งสิบ่
เออ
น้องเสีย
เออรัศมีแพร่ผ้ามันแหม่
เนี่ย
โอ้ยอย่าไปเฮ็ดลึกปานนั้นแหม่ มานี่มาหัดไปสุดไปเออนั่นน่ะ
บ่แม่นเพชรซ้ำบัด
น้ำไหลออกเลยสิ
ปอบมึงเอ้ยจังก็กู กูเฮ็ดถือแล้วบังหนึ่ง
<laughs>
ไอติมใช่ไหม
ไอ้ นายแต่นะ
แง่เรา
มึง
แบบนี้มันคือแล้วจง
มันบ่คือมันคือหางเสียน่ะเอาพี่น้องเอามึง แม่จะมาเบิ่งเพจให้เราดู
บาดเบื่อย
อันคือข่อยว่านั่นล่ะมันคือเลยเหรอ โอ้ยเบิ่งเพจเนาะพี่น้องโอ้โอ้โอ้ ก็เฉพาะมันลำบากล่ะแม่เนาะ
สีก็ว่ามีสีอื่นนี่เพราะว่าลำบากหลายบ่มีเงินซื้อสี
คือบ่ไปเอาถ่านนำพุ่น
รอบอกกัน
พุ่นแหมถ่านอยู่พุ่นแหมอยู่
รอบอ
มึงยังไงนี่เราบอกมึงนี่
เตาพุ่น เออเอาบัดนี้เขียนบัดนี้รอบ่
เรียบเทียบยังไงวะ
โลโก้
จุดไหนจุดไหน
อืมเอาเขียนเข้าไป พุ่น โอ้ย
รอบอลำบาก
รบจจแหม
เนี่ยเจอ
จริงๆ เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแล้วขึ้นป้ายแล้วค่ะคณะเพชรลำบาก นี่ค่ะ ท่านอันผู้อำนวยการท่านผู้อำนวยการวง
นาวนาวเรื่องแล้วสั่น
หัวหน้าสำนักงาน
หัวหน้าสำนักงานค่ะ
เพชรลำบาก
ปีหนึ่งรับจากงานบัดนี้
รับรับสองกับพ่อ เปิดก็ปิด
เอา เปิดกับปิด
แล้วสมัยก็กินมาเหมือนกัน
โอ้มือเปิดกับมือปิด
โอ้
ห้าแท้ห้าแล้วปีกับมือเดียวเปิดก็ปิดอันเดียวกัน
Amazing โอ้มือเปิดกับมือปิดมือเดียวกันเลย โอ้ถือว่าเป็นการประหยัดเนาะ เฮ็ดหยังกินอีบัดนี้ครัวแม่ข้อย ป๊าดเบิ่งแหน่ น้ำยาขนมจีนบ่ไปพี่น้องเราไปซ้อมค่ะ จะไปเบิ่งลูกๆไปซ้อม เบิ่งพุ่น เขียนลงหัวได้บาดนี้ โอ้ยไอติมหางเสืออยู่ทางหลังแหมมันเป็นตากินแท้เพชรลำบาก ไปค่ะ เอาป๊าดพ่อลุงมารอแท้
สวัสดีค่ะ ไม่ยัง
มารอแท้พ่อลุง
ไม่ยัง ไม่ยัง
เป็นตาได้เมียไปหน้าเนาะ
มาเอาผัวจ้า
สิมาเอาผัวหยังจ๊ะ พู้น ลูกๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชื่นชมร้านค้าคุณแม่ทองพูนหนวดเหล็กเนาะค่ะ
อยากเอิ้นจั่งใดมันก็เว้าก็เอิ้นไปเนาะ
พู้นน่ะ อัน แดดคักพี่น้อง แดดโพดแดดเหลือแดดแท้แดดว่า นี่ล่ะค่ะบริเวณ มื้อแลงเราก็สิไลฟ์สด ไลฟ์ที่ยี่สิบเจ็ดเราจะได้ไม่ลืมกัน ถึงไม่มีพระท่านก็มาให้กำลังใจพวกเราหมอลำ เสียงวิหคนะคะ แล้วก็คณะเพชรลำบากของ ท่านอภิมหามหึมาอบตอปพรสหกกต กำนันแพ นะคะ เป็นกำลังแรงอกแรงใจค่ะ เอ้า ลูกๆข้อยคือบ่ทันได้มาอยู่คือบ่ทันเห็น จักตนจักโตอยู่ นี่ บ่ทันได้จัดชุดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวสิได้จัดชุดไว้เนาะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณทุกการรับชมมากพี่น้องสุขุสุคน นะคะ เดี๋ยวสาวจงอางสิไปจัดชุดก่อนนะคะ มื้อนี้เอาป้ายมาใส่อีกแล้ว อันคณะชุมแพบันเทิงศิลป์เพชรลำบาก เอาป้ายมาเบียดเบียน สถานที่หม่องอยู่สาวจงอางอีกแล้ว ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะฮักพี่น้องสุขุสุคนค่ะ